ชาวเน็ตจับผิดเสื้อสีส้มที่ซุกใต้ขอนไม้ที่ปกคอเสื้อมีตำหนิจุดเดียวกันกับเสื้อสีส้มที่แม่เคยใส่ วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ การเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่อายุ 3 ปี ที่สูญหายจากบ้านพักที่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร จนกระทั่งไปพบศพน้องอยู่ในป่าภูเหล็กไฟ ระยะทางห่างจากบ้านประมาณ 5 กิโลเมตร ขณะนี้ครับ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งสอบสวนหาคนร้ายมาลงโทษทางกฎหมาย ผ่านไปแล้ว 71 วัน แต่ยังไร้วี่แวว เพราะไม่เชื่อว่าเด็กจะเดินขึ้นไปตายเองได้ โดยได้มีพยานครับ เห็นผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อสีส้ม มาอุ้มน้องชมพู่ไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดครับมีรายงานว่า ชาวบ้านที่มาเก็บหน่อไม้ช่วงเช้าพบผ้าสีส้ม ลักษณะคล้ายเสื้อสีส้มและแถบขาว ที่บริเวณใต้กอไผ่ติดกับร่องน้ำห้วยบุง ใกล้กับสวนยางของชาวบ้าน